Lovely Roblox.
สวัสดีค่ะพี่แจ็ค ที่ฉันโทรมาในรายการ The Ghost Radio ในวันนี้ เพราะว่าฉันมีเรื่องเล่า ในขณะที่ฉันรู้สึกว่าอยากจะลองของ ฉันได้เข้าไปในแมป Roblox ที่ชื่อว่า Night Walk วงเล็บแผนที่ไทย ฉันน่ะเจอรถที่เกิดอุบัติเหตุ แล้วก็เจอโรงรถ ซึ่งเราจะต้องหาล้อ เพื่อนำมาต่อให้สมบูรณ์ เราถึงจะไปจากที่นี่ได้ แต่ประเด็นก็คือล้อพวกนั้นซ่อนอยู่ที่ไหน และอันนี้ก็เป็นคนที่ประสบอุบัติเหตุจากรถบรรทุกคันนี้นั่นเอง ซึ่งล้อพวกนี้เราก็ไม่สามารถขโมยไปใส่ได้ ให้ตายเหอะ มันหลอนชะมัด ฉันจะต้องหาเส้นทางที่มีแสงไฟละมั้ง เผื่ออาจจะเป็นบ้านของชาวบ้าน แต่ว่าพอฉันเดินไป ตอนแรก ฉันก็รู้สึกว่ามันมืดชะมัดเลยอะ ฉันมองอะไรแทบไม่เห็น เพราะว่าไม่ทันดูว่าตัวเองน่ะมีไฟฉาย เอ๊ะ ข้างหน้ามีไฟ ฉันเผลอดีใจได้แวบเดียว ก็กลายเป็นว่า โอ้พระเจ้า ฉันไม่น่าเดินไปทางนี้ นั่นมันผีนางรำ ที่สำคัญนะคะพี่แจ็ค มันมีเสียงดนตรีไทยระหว่างที่นางเดินมาหาฉันด้วย แล้วฉันจะรอดไปจากนางได้ยังไงกันน่ะ ฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกัน ฉันได้แต่หนี หนี แล้วก็หนี ฉันหนีอย่างสุดชีวิต และมองนางไปด้วย เพื่อให้ฉันเนี่ยรอดพ้นนั่นเอง ฉันมาชนกับกำแพงที่หนึ่ง แล้วนางก็หายตัวไปค่ะ ดูสิ พระจันทร์คืนเดือนมืดชัดๆ ระหว่างทางฉันก็ไม่รู้เลยว่าคืออะไร เพราะว่าลนลานไปหมด ไฟฉายก็ไม่ได้เปิด แต่ฉันรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นป่าหรือเปล่า และด้านข้างเนี่ย มันก็เหมือนจะมีสถานที่ เอ๊ะ ฉันต้องเดินสำรวจแล้วล่ะ อันนี้น่าจะเป็นศาลา วัด ฉันเจอวัดแล้ว รู้สึกใจชื้นขึ้นมาหน่อย ฉันก็เลยรีบเข้าไปหลบในโบสถ์ทันทีเลยค่ะ ฉันคิดว่าที่นั่น ฉันน่าจะรอด ด้านในเนี่ยก็เป็นโบสถ์แบบบ้านนา เป็นวัดแบบในชนบททั่วไป แต่ให้ตายสิคะ นางก็ยังป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้ ไฟแดงแป๊ด ดูสิ นางแบบผีหลอกวิญญาณหลอนมากๆค่ะพี่แจ็ค ค่ำคืนนั้น ฉันจะรอดไปได้ยังไงฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกัน ฉันยังติดอยู่ที่นี่ค่ะพี่แจ็ค ยังไงก็มาช่วยฉันด้วยนะคะ ฉันไม่รู้จะทำยังไงแล้วอะได้แต่หวังว่าเสียงนี้จะไปถึงพี่แจ็คนะคะ ฉันไม่น่ามาที่นี่เลย ตอนนี้ฉันลองเปิดไฟฉายดูแล้ว แต่ก็ไม่ได้ช่วยให้ความกลัวหายไป ฉันพยายามส่องไฟว่านางยังอยู่แถวนี้หรือเปล่า แต่ฉันก็ไม่กล้าออกไปจากโบสถ์นี้ค่ะพี่แจ็ค